จริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างจะ เงียบๆแล้วก็ขี้อายนิดหน่อยมันจะเขินๆเวลา ต้องแสดงออกหรือว่าต้องทำอะไรที่มันต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยในการร้องเพลงในการเล่นดนตรีอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบมันก็เลยออกมาจากข้างในแต่บางครั้งก็ยังเขินอยู่ที่ต้องอยู่ต่อหน้าคนมากๆอะไรเงี้ยครับ คือมันเริ่มจากตัวเองก่อน คือสิ่งที่ จะทำให้ทุกคนรู้สึกได้คนดูรู้สึกได้ผมคิดว่ามันต้องเริ่มจากข้างใน มันต้องเริ่มจาก สิ่งที่เราจะสื่อสารสิ่งที่เราจะร้องสิ่งที่เราจะพูดออกไปเราต้องรู้สึกจริงกับมันก่อน รู้สึกจริงกับมันเมื่อไหร่แล้วคนดูผมคิดว่าคนดูจะรู้สึกไปกับเราด้วย
เส้นทางจะไกลอีกสักเท่าไร มุ่งไปยังจุดหมายสิ่งเล็กๆที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่ยานดึงใจที่เราต้องการชีวิตต้องไป สุดแรงพลังของหัวใจ
เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปชอบเรื่องรถยนต์ชอบเรื่องเครื่องยนต์ชอบเรื่อง ความเร็วอะไรเงี้ยช้าบ้างเร็วบ้างเหมือนจังหวะการใช้ชีวิตของเราคือเราไม่ต้องจำเป็นต้องแบบแรงตลอดเวลาเหมือนชีวิตนะครับมันมีทั้งช่วงที่เราอยากจะผ่อนมีช่วงที่เราอยากจะเร่งแล้วก็จังหวะไหนที่เรารู้สึกว่า เราอยากเร่งเราสนุกแล้วเรามีพลังเราก็เร่งไปตามมัน
เส้นทางจะไกลอีกสักเท่าไร มุ่งไปยังจุดหมายสิ่งเล็กๆที่มีพลังยิ่ง
ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมทำได้ ดีที่สุด ผมคิดว่าผมรู้สึกไปกับการร้องเพลงมีความสุขที่ได้ร้องแล้วก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนสัมผัสถึงมันได้ ผมมีความสุขมากที่ แค่ ขับรถมาแล้วรู้สึกว่าได้เห็นทะเลทะเลผมว่ามันเปิดโอกาสให้เราได้คิดเราจะเศร้าไปกับมันก็ได้เราสนุกไปกับคลื่นของทะเลก็ได้แค่เห็นมันก็ผ่อนคลายเราได้แล้ว ผมคิดว่าบางครั้งสิ่งเล็กๆก็สามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ออกมาได้ ถ้ามันถูกขับเคลื่อนออกมาจากหัวใจ หัวใจที่ทรงพลัง
สิ่งเล็กๆที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่ยานดึงใจที่เรา ต้องการชีวิตต้องไป สุดแรงพลังของหัวใจ